สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ อองตอง channel มาพบมาพ้อพี่น้องอีกคือเก่า จัดเมนูวันหยุดมื้อนี้กับแม่บ้าน จัดเมี่ยงทะเลรวม หมูสามชั้นพร้อม มีกุ้งพี่น้อง กุ้ง แล้วก็หมึก หมึกอิหยัง หมึกแดงๆ อะ กรอบๆ ไปพี่น้อง หอยแครง แล้วก็ไอ้ปลาทูทอดครับพี่น้อง กับสามชั้น ผักก็หลายอย่างครับ สลัดคอส กะหล่ำ แล้วก็ผักชีหอม โอ้ หลาย อันนี้มาละ เอามาเกี่ยมพร้อม มาครับ แซ่บๆ นำบ่าวต๊อบ ก่อนอื่นพี่น้องมารับชม ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเด้อ มาครับ อันนั้น กินกับแม่บ้าน แม่บ้านเพิ่นนั่งอยู่ข้างนะครับพี่น้อง มา แซ่บๆ นำกัน หาช้อนก่อน น้ำจิ้มนี่แบ่งคนละถ้วยกับของแม่บ้านคนถ้วยหนึ่ง บ่าวต๊อบถ้วยหนึ่งครับ จัด โอ้ สลัดคอส มักขนาดนี้ บักสลัดคอสบ่าวต๊อบ สูงบ่โตะ น้ำจิ้มข้นๆ เนาะ ยับเข้ามา หอมใส่ครับพี่น้อง ยุบเลย น้ำจิ้มพอตัดพี่น้อง หยิบไปเลย แซ่บปะ อื้อนี่ อื้อหรือว่าแซ่บ แซ่บหรือว่าแซ่บ ต้องแซ่บด้วยนะครับพี่น้อง คันว่าบ่แซ่บเนี่ย เพิ่นสิบ่ได้กิน หมูสามชั้น ปลาหมึกครับ น้ำจิ้มราดคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาปลาแกะ เอาถ้วยมาใส่อันเก็บก่อน อันเดียววะ กินทิชชู่พอปะ หอยแครงบ่ต้องจิ้มก็ได้ครับพี่น้อง หวาน เอาปะ มื้อนี้บ่าวต๊อบบ่ได้ลวกขนมจีน เอาวุ้นเส้นแทนนะครับพี่น้อง จัดลงไป คำใหญ่ๆ ดู ถึงกุ้งบ่ อันนี้พ่อ เออ ใส่เลย อุ้ย คำใหญ่ปานนั้นเถอะ กรอบดีปะ กรอบดีดี อย่างเดียวกันนั่นเนาะ บ่ กุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้อง เนื้อเด้งๆ เลย ถึงสลัดคอสบ่ รวมมิตรไปครับพี่น้อง รวมปลาหมึกไปอีก จุกๆ กินแบบนี้ แบบบ่เกินห้าคำ อิ่มครับ คำใหญ่ ฝีมือแม่นาคเลยพี่น้อง หอยนี่สดดีนะ เพิ่นขายอยู่ปากทาง แถวห้องพักบ่าวต๊อบนี่ครับ ร้านนี้คนซื้อหลายๆ มันสดดีครับ บ่เบิดเลยพี่น้อง กินสองคนกับเมียบ่าวจ๊อบไปบ้านน่ะ คือว่าเฮ็ดเทื่อเดียวหนึ่ง กินแลงพร้อม เคยเป็นซั่นเนาะ หมูเนาะ แม่บ้านเพิ่นว่าบ่สุก วันนี้บ่าวจ๊อบลวกทั้งโดน ผัดก้อยเนี่ย ผัดกินพี่น้อง มันบ่ได้ดิบว่ะ ลวกตั้งโดน อันนี้มันเป็นชิ้นเอ็นมันซื่อ เชื่อโลดนะ เอ้า เออ ฮะ บ่ ตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่ โอ้ เพิ่นย้านแพ้กุ้งครับพี่น้อง อยากกินอยู่แต่ย้านแพ้ หยัง มันคือยาวดีแท้ เขาออกให้ในเบียง ตัดออก เออ โอ้ย เขาบอกให้นี้นะ อุ้มอำอุ้มอำอยู่เลย ก็ต้อง หวานดีครับ เป็นไง อิ่มบ่ อิ่มแล้วบ่ เจอไปสองสามคำอิ่มแล้วบ่ ราดให้พี่ให้น้องเบิ่งดูครับ แคนอุ่นตุ้นครับ เอา ไอ้บ้า บ่าวต๊อบลืมลงคอครับพี่น้อง น้ำแดง น้ำแดงก็ครับพี่น้อง เจียวสวยสะ สวยงามหน่อยหนึ่ง เอาหยัง เอาแกงบ่ ฮะ เอาหนังมันออกแล้วมันยำง่ายนะ บ่าวต๊อบ หมูสามชั้นเนาะ บ่าวต๊อบแลหนังมันออกนำ มันค่อยยำง่ายครับ คือเลยเนาะ คือต้องหันใจง่ายนะ
300 กินบ่เบิด
งบเท่าไหร่ 300 กว่าบาท ได้ว่า 300 เนาะ อ่ะ หอยเหรอ งบประมาณ 300 400 ไปพี่น้องเนาะ ซื้ออย่างละนิดหน่อย กุ้งประมาณแบบครึ่งโลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ครึ่งโล ครึ่งโลบ่ ปลาหมึกเนาะ ไปซื้อห้องเย็นเขา ถุงละแพ็คละ 70 กว่าบาท กินแบบจุใจเลยครับพี่น้อง ทั้งหมู ทั้งปลาหมึก ทั้งกุ้ง อยู่ในปากนะครับ เอาอย่างอีก อิ่มแล้ว เท่าไหร่ เท่าไหร่แล้ว จัดคำสุดท้าย ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เน้นๆ เอาสามชั้นพร้อม เอาหอยใส่นำ เหลือยังมัน เหลือปลาหมึก ปลาหมึกวะ เหลือปลาหมึกนะครับเนาะ เอา โอ้ย เข้าปาก <laughs> ปากลมมาเนาะครับพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาครับ สุดยอดเลยครับ แซ่บ อันนี้ไว้แต่กินต่อมื้อแลงนะครับพี่น้อง ข้าวแลงบ่าวต๊อบกับเมียบ่าวต๊อบนี่ก็ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปอองตอง channel นะครับเด้อ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย คอมเมนต์เข้ามาได้ บ่าวต๊อบสิเอาไปปรุง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ